นั่นนี่คือไอ้ฝ้ายเนาะ
ไป
ฝ้ายเอ่ออันนี้ต้องต้องมาตีให้แตกก่อนเนาะ
ไปขั้นตอน
เอ่อ แล้ว
แล้วก็เอามายิง
เอ่อเอามายิง
เสร็จแล้วแล้วก็เอาไปล่อ
อ่า ยิงเสร็จแล้วก็ไป
ไปล่อ
เอ่อไปล่ออ่า อ่า
แล้วก็เอาไปปั่น
เอ่อเอาไปอันนี้มามากิ๊กกันเนาะเอามาล่อเขาเรียกว่าล่อเนาะ เอามาล่อเอ่อล่อฝ้ายเพื่อเป็นเป็นแท่ง เป็นหางเนาะ อ่า เสร็จแล้วก็นำมาปั่นเนาะ ปั่นขั้นตอนในการปั่นเป็นเส้นเส้นฝ้าย
เดี๋ยวหลอดมันได้เปียเนี่ย
บอ
พ่อแห่งไปสัมภาษณ์มาปั่น
เปียมากัน
ไหนนั่นแล้วก็เปียออก
ครับ
เดี๋ยวจะ
เอ่อ
อ๋ออันนั้นเป็นก็จ้ะ อันนั้นน่ะ อันนี้นะเวลา อันเนี้ยเวลานี่เขาปอนี่ละนะเขาเกานั่นออกมา
อันนี้เป็น อันนี้เป็นแบบเคยเนี่ยเคยเคยเล่นของยาย
ก่อนก็ได้ ที่ไหนอะนะเพื่อนยังประจานใช่ไหม เด็กอะยายบอก
แล้วนะที่เราไม่มันออก ไม่มันออกแล้วก็ เอาไปยิง
อืม
ยิงเสร็จแล้วไปล่อ
สลัดเสร็จแล้วก็ ไปดีดเนาะเขาเรียกว่าดีดเนาะปั่น เอาไปปั่นเนาะปั่นฝ้าย อ่า
ถ้ามันเปียนั่นนั่นเขาว่าเปียออก
ครับ อันนี้ขั้นตอน
นั่นเปียนี่เปิดห้องเปีย เปียไพ่ออกจากนี่นะ
อืม เสร็จได้แล้วก็ อันนี้ด้วยนี่อย่างก็เขาเรียกว่าอย่างก็
อันนี้เปีย
อ๋อ จะได้แจกเป็นเส้นแล้วนะ
ได้จาก
จะต้องเอามา
มาเปียออกจากอันนี้มา
อ๋อ จะต้องมาเก็บไว้
เจ้า
เก็บไว้ต่อไปก็ต้องเอา เอาตัวนี้ ไป
แปลงได้
แต่งได้
แปลงได้ผูกข้อมือ
อ๋อผูกข้อมือ
รอบบ้าน
อ๋อแล้วก็ใจในตอเป็นผ้าได้กอ
ใจไปต่อเนาะเวลาเขาจะต้องการเป็นสีเขาก็ซื้อสีมาย้อม
อ๋อ
ย้อมเป็นสีดำ
แล้วสีอย่างก็ได้
สีชมพูเจ้า
ครับขั้นตอนต่อไปคือกลัวจะออกมาเป็นเสื้อ
เจ้า
อ๋อ
ต้องมาต้อมกำ
เอ่อต้องมาตอมกำหนึ่ง
มันอุปกรณ์มันนะเนาะ
ครับหลายอย่างเนาะ ครับหลายขั้นตอนเนาะ